ต้องบอกว่าผู้เข้ารอบตัวเจ็บขนาดนี้นะครับ V Reporter ไม่รอช้านะครับที่จะไปรอดึงตัวน้องครับครับหลังจากที่ลงจากเวทีมาเลย
อ่า
รอแบบว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ยไปดึงตัวมาถามความรู้สึกไง
ว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วนะครับผมนะฮะอ่ะอยากรู้แล้วครับไปชมกันเลยครับ
คุณสวยนี่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสออกมารู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างเป็นไงบ้าง
ค่ะ ช็อกค่ะพี่
ช็อก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมโอ้เรียกว่ารู้สึกว่าจะโชว์พลังอะไรกันแบบเต็มหมดแล้ว
ใช่พี่คือ
ใครกดโค้ชคนไหนกดครับ
พี่ก้องค่ะพี่ก้องแรกไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรพี่ เพราะว่ามันกำลังอินกับเพลงอยู่มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ดูว่าใครกดแต่พอตอนหลังๆใกล้จะจบแล้วแต่จำได้ที่พี่ข้างนอกเขาบอกว่า
อ่า
อย่าตกใจร้องจนเม็ดสุดท้าย
ยังไงก็เอาให้ได้
เอาให้ได้
อย่าหวั่นอย่าไปสนใจอะไรอย่างนี้
อย่าหยุดอย่าหยุดก็เลยแบบเอาแล้ววะไม่กดให้มันรู้ไปก็เลยแบบใส่หนักเลยอันสุดท้าย
คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
ดีมากเลย
ครับ
ดีใจมากเลยดีมากนี่ที่พี่ก้องหันใช่ไหมครับดีมากคุณก้องคุณก้องคุณทำถูกแล้วนี่คุณเลือกลูกสาวผมคุณทำถูกแล้ว
ครับ
พี่เจริญรู้ไหมครับว่าน้องสวยเนี่ยเขาพยายามลดความอ้วนนะครับผมแต่ว่าก็พยายามหลายครั้งก็ไม่สำเร็จสักทีแล้วเขาก็เลยประชดชีวิตด้วยการทำรายการซะเลยรายการชื่ออะไรรู้ไหมสโรชาพากิน
เฮ้ย ถ้าเกิดพูดถึงรายการสโรชาพากินแล้วจะไม่ไปให้ดูตัวอย่างรายการไหนก็ไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิไม่แน่หรอกเชิญเราสองคนไปเป็นแขกรับเชิญในรายการบ้าง
เรานี่ตัวกินเหมือนกันนะ
คือด้วยความที่ว่าเป็นคนชอบไปกิน ไปกินแล้วก็ไปถ่ายอ่าก็เลยตั้งชื่อรายการว่าสโรชาพากิน แล้วก็พาไปกิน feel ประมาณนี้ แล้วก็กินโชว์ก็จะมีช่วงกินโชว์อะไรแบบนี้ก็กิน กินโชว์ให้เพื่อนแบบว่าอิจฉาว่าที่ไหนอยากไปกินมากเหมือนเป็นการโปรโมทบางที่ที่เราไปกินก็อาจจะเป็นร้านที่เราเล่นดนตรีอยู่อ่าก็ช่วยเจ้าของร้านเขาโปรโมทไปประมาณนั้นสโรชาพากินวันนี้เราก็พามาที่ร้านเชแพน อยู่ที่สุขุมวิทซอยสิบหกตรงฟู้ดแลนด์นะคะ ประเด็นเลยที่มาร้านนี้ก็คือว่าเล่นดนตรีอยู่ร้านนี้นะคะ ก็เลยพามาร้านที่เราเล่นอยู่เพื่อเป็นการโปรโมทร้านของเราด้วยนะคะ กินเอามันเลยอะค่ะพี่ไม่มีไม่มีแบบเก๊กสโรชาพากินก็คือ กินให้คนอยากจะกินตามอะต้องกินให้มันแบบอะไรแบบนี้เลย ใช่
ได้ดูความสามารถในรายการสโรชาพากินไปแล้ว
นี่ ครับ
ไม่หมดแค่นี้นะฮะ
เอ้ามีอะไรอีกกับพี่
ความสามารถของน้องสวยเนี่ยมีความขลังอยู่ในนั้นด้วย
เฮ้ย
น้องเขาสามารถมีจิตวิญญาณจะสัมผัสการดูลายมือได้แม่นมาก
จริงป่ะ
อยากดูไหมพี่สอง
อยากดูสิ
ไปดูดูว่าน้องเนี่ยเขาได้เออเขาเรียกเคล็ดลับวิชาเนี่ย
วิชา เออ
มาจากไหน
ครับผม
แล้วเป็นมาเป็นไปยังไงไปชมครับ
ครับ ครับ
ดูลายมือก็เริ่มมาจาก แม่เป็นคนชอบดูดวงมาก ก็เลยศึกษาหนังสือ พวกดูลายมือดูดวงฮวงจุ้ยนู่นนี่นะก็เลยแบบฝึกกันดูกันเองในบ้านก่อน แล้วคนนู้นก็บอกเอ้าดูได้นี่ช่วยดูหน่อย ดูไปดูมามันก็เริ่มเยอะ จนปัจจุบันแบบใครเจอหน้ายื่นมือยื่นมืออะไรแบบนี้แต่เราก็ดูให้แบบก็เราไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแต่ก็พอดูได้แบบตามตำราที่เราศึกษามา ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าแม่นนะพี่แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็ดูคือหนูไม่ได้โกหกใครอยู่แล้วอะคือเราดูตามลักษณะเส้นเขาแต่ เราก็บอกไปตามความที่เราเห็นน่ะแต่ว่าคนที่ดูกับเราเขาก็บอกว่าแม่น
วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมครับเสียดายมากเลยจริงๆเรายังมีผู้แข่งขันรออยู่เยอะมาก
ใช่แล้วฮะ ใช่แล้วฮะ
ติดตามได้ในวันต่อๆไปนะครับกับรายการ V Reporter Presented by the Base Condominium นะครับทางช่อง
V Reporter
True Music แบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หนึ่งทุ่มถึง หนึ่งทุ่มสิบห้าครับ
ใช่แล้วนะฮะแล้วคุณผู้ชมท่านไหนฮะที่พลาดไปสามารถชมย้อนหลังได้นะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท the voice thailand ดอท คอม นะครับหรือว่าชมได้ที่ช่อง True Music แห่งนี้นั่นเองฮะ
ครับ
ตามวันและเวลาด้านล่างนี้เลยนะครับ
แน่นอนครับพรุ่งนี้จะเป็นใครต้องติดตามนะครับวันนี้พี่เจริญกับพี่สองหมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
ครับ ใช่แล้วครับสวัสดีครับ